เอาละค่ะ ตอนนี้นักประดาน้ำทั้งสามท่านลงอยู่ด้านล่างแล้วขอเอองดเว้นการถ่ายภาพโดยการใช้แฟลชและแสงไฟนะคะ เออพี่คะปิดแฟลชให้หนูด้วยนะคะ ปิดแฟลชให้ด้วยนะคะ ปิดแสงไฟให้ด้วยนะคะ เดี๋ยวฉลามขอบคุณมากค่ะ เพราะว่าฉลามเขาจะมีความไวต่อแสงนะคะ เดี๋ยวพี่ๆนักประดาน้ำจะขึ้นไปแบบอวัยวะไม่ครบนะคะ ตรวจสอบให้กับเราด้วยนะคะ งดเว้นการถ่ายภาพโดยการใช้ขอความกรุณาช่วยปิดแฟลชและแสงไฟให้เราด้วยนะคะ เพื่อความปลอดภัยของนักประดาน้ำนะคะ ท่านจะได้ชมนักประดาน้ำครบตามเวลานะคะ แต่ถ้าเกิดว่ามีแฟลชและแสงไฟแบบนี้นะคะ พี่ๆนักประดาน้ำจะอยู่ได้ไม่นานนะคะ ด้านล่างนะคะ
เยอะไหมพี่ปราชญ์ อืม
สำหรับอาหารนะคะที่นำลงมาด้านล่างนี้นะคะ ด้านในจะบรรจุไปด้วยปลาสีกุลหรือปลาข้างเหลืองค่ะ ซึ่งก็จะมีน้ำหนักอยู่ที่ แปด กิโลกรัมนะคะ แต่ละครั้งการให้กินจะให้กินแค่เพียงตัวละไม่เกินครึ่งกิโลกรัมเท่านั้นนะคะ ในส่วนของสายพันธุ์ของปลาฉลามค่ะ
เออเดี๋ยวก็รอก่อนรอก่อน
สายพันธุ์แรกที่ว่ายวนอยู่ตอนนี้นะคะ เขาชื่อว่าเจ้าฉลามเลมอนหรือว่า lemon shark ค่ะ ตัวนี้นะคะนำเข้ามาจากปูซานประเทศเกาหลีค่ะ จะมีแค่ที่นี่ที่เดียวในประเทศไทย เนื่องจากว่าเขาเนี่ยค่อนข้างจะฝึกยากนะคะ แล้วก็ดื้อรั้นนั่นเองค่ะ สายพันธุ์ที่สองนะคะ จะมีขนาดสีผิวที่ดำกว่าสายพันธุ์อื่นค่ะ เขาชื่อว่าเจ้าฉลามเสือทรายหรือว่า sand tiger shark ค่ะ สำหรับตัวนี้นะคะสองตัวนี้ถ้าเกิดว่าเขาเสียชีวิตทุกท่านจะไม่สามารถเห็นเขาแล้วนะคะ เพราะว่าเขาติดสัญญาไซเตสไม่สามารถนำเข้ามาได้แล้วนั่นเองค่ะ ดังนั้นตอนนี้เรามีให้ชมกันก็ชมได้เลยนะคะสำหรับเสือทราย ตัวที่ว่ายเชื่องช้าอยู่ด้านล่างค่ะ
พี่ปราชญ์จะพิงพ่อมา
สำหรับเสือทรายนั้นนะคะเขามีอยู่สองตัวแต่ว่าอีกหนึ่งตัวนั้นนะคะเรดาร์ของเขาชำรุดเสียหายค่ะจะอยู่ด้านบนทิศทางในการว่ายน้ำเขาเลยจะไม่ค่อยรู้ทิศรู้ทางค่ะ แล้วก็ดวงตาของเขาก็ฝ้าฟางนะคะ เขาก็เลยจะว่ายมาหาอาหารไม่ได้นั่นเองค่ะ
พี่ปราชญ์จะพิงพ่อ
และสายพันธุ์ที่สามนะคะ เขาชื่อว่าเจ้าฉลามขี้เซาหรือว่า nurse shark ค่ะ